ขยะเนี่ยถ้าเอาไปกองรวมกันเราเรียกว่าขยะ แต่วันนี้ผมอยากบอกทุกท่านว่าในโลกนี้มันไม่มีขยะหรอกครับ มันมีแต่สิ่งของที่ใช้ประโยชน์ได้เท่านั้นเองเพียงแต่เราไม่เข้าใจเราก็เรียกเขาว่าขยะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ขวดแก้วขวดน้ำปลาที่เราใช้แล้ว มันก็คือขวดแก้ว แก้วใสในกิโล2-3 บาทนะครับกระดาษลังกล่องลังกระดาษก็ไม่ใช่ขยะแต่เราเรียกเขาว่ากระดาษกล่องลังกระดาษกิโลนึง2 บาทกว่า3 บาทกว่าขวดน้ำ PET นะครับขวดน้ำดื่มขวดน้ำใสที่เราทานเสร็จแล้วเนี่ยเราเรียกว่าขยะแต่จริงๆก็ไม่ใช่ขยะนะเขามีมูลค่าในตัวเขาเองกิโลหนึ่งก็9 บาท10 บาทนะครับบางช่วงก็10 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าของเรานั้นจะใช้ประโยชน์ได้ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตขอบคุณท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับที่วันนี้ได้มาเป็นจุดเริ่มต้นให้น้องๆหนูนักเรียนเนี่ยได้รู้จักการคัดแยกขยะ วันนี้เองเนี่ยผมก็โชคดีว่าได้รับความเมตตาได้รับความร่วมมือจากกรุงเทพมหานครนะครับให้มาร่วมโครงการ ขยะไม่เทรวมจากต้นทางของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเราเปิด Waste by Delivery เป็นนวัตกรรมใหม่ของการจัดการขยะต้นทางที่รับซื้อขยะจากพี่น้องประชาชนชาวบ้าน นะครับให้เกิดความสะดวกขายเมื่อเรามีขยะกี่ชิ้นกี่กิโลก็ไม่เป็นไรนะครับติดต่อเข้ามาเราเนี้ยไลน์เข้ามาเราจะวิ่งไปเป็นรูปเป็นเส้นทางให้วันนี้ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยคัดแยกขยะต้นทางมาอะไรที่เราทิ้งไปวันนี้จะบอกว่าไม่ใช่ขยะแล้วมันเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์ได้อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับช่วยกันคัดแยกขยะต้นทางถ้าเรามีที่ขายใกล้ๆเอาไปขายเลยนะครับอย่าอายในการที่จะขายขยะนั่นเท่ากับว่าเรากำลังช่วยทำความดีให้กับโลกใบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีลูกๆหลานๆของเราวันนี้อยากเห็นน้องๆหนูๆเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับของน้องๆหนูรุ่นต่อๆไปวันนี้เริ่มต้นที่โรงเรียนวัดบึงทองหลางถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากอาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้จริงๆต้องขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการเขตบางกะปินะครับท่านชูชาติพุ่มน้อยนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประถมวัดบึงทองหลางนะครับท่านสุนีมีธรรมนะครับที่ท่านให้ความสำคัญกับการเริ่มต้นให้น้องๆหนูนักเรียนได้มีการจัดการขยะในวันที่ดีในวันนี้นะครับผมมองว่าการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับประเทศไทยว่าน้องๆหนูเหล่านี้มีความสำคัญมากเป็นกลไกสำคัญของประเทศไทยที่จะขับเคลื่อน นโยบายหรือขับเคลื่อนวัฒนธรรมในการจัดการขยะต้นทางเนี่ยไปสู่อนาคตข้างหน้าทำให้โลกใบนี้สดใสนะครับน่าอยู่ปลอดมลพิษปลอดขยะนะครับลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับคือกิจกรรมอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็อยากให้มีกิจกรรมเหล่านี้ครับขยายไปทั้งกรุงเทพมหานครทุกๆโรงเรียนทุกๆชุมชนนะครับทุกๆหมู่บ้านสามารถทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่าขยะในชุมชนในโรงเรียนในวัดนะครับวันนี้เองเนี่ย เอาเงินไปทำบุญเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนทำเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เองขยะของเหลือใช้ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยครับที่เรามองว่าเป็นของไร้ค่าสร้างปัญหานานาประการเราอยากเปลี่ยนปัญหาเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นโอกาสนะครับเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินเป็นทองสร้างงานสร้างโอกาสสร้างอาชีพแล้วก็สร้างบุญยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราเองครอบครัวเราแล้วก็ลูกหลานของเราสำคัญที่สุดคือให้โลกใบนี้เป็นโลกที่สะอาดสดใสนะครับโลกที่กำลังป่วยจะกลับมาเป็นโลกที่แข็งแรงขึ้นนะครับเป็นโลกที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ เก็บขยะ1ชิ้นสะเทือนถึงดวงดาวนะครับแค่1ชิ้นนะครับโลกนี้ก็จะสะอาดมากขึ้นขอให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วย2มือเรานะครับอย่างที่บอกว่าขยะทุกชิ้นเป็นสิ่งมีค่าเปลี่ยนเป็นเงินตราพัฒนาเศรษฐกิจเสริมสร้างชีวิตมลพิษไม่มีคัดแยกขยะถูกวิธีธานีรุ่งเรืองครับ